สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว เป็นลมใต้ปีก ราศีไหนบ้าง ได้เวลาโชว์ของ คลิปนี้นะคะ จะมาเปิดคำทำนายสไตล์ญี่ปุ่น เป็นภาพรวมของราศีในช่วงครึ่งปีหลังนี้ค่ะ จะมีราศีไหนบ้าง ตามมาชมกันได้เลยนะคะ มาเริ่มกันที่ราศีแรกค่ะ ท่านที่เกิดราศีเมษ ช่วงครึ่งปีแรกชาวราศีเมษจะค่อนข้างเจออุปสรรค จึงต้องใช้ความพยายามอย่างมาก ถึงแม้จะค่อยเป็นค่อยไป แต่ก็เดินมาใกล้ถึงจุดหมายปลายทางกันแล้วนะคะ ครึ่งปีหลังนี้จงปลุกความกระตือรือร้นในตัวของคุณออกมาให้ได้ เพื่อพาตัวเองไปสู่เป้าหมายที่วางเอาไว้ ช่วงประมาณเดือนตุลาคม อาจจะหมดแรงไปบ้าง แต่ช่วงประมาณเดือนพฤศจิกายน จงจัดเต็มเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีออกมาค่ะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดราศีพฤษภนะคะ ช่วงครึ่งปีแรกชาวราศีพฤษภได้ลองทำอะไรใหม่ๆ ซึ่งมีทั้งผลลัพธ์ที่ดีออกมาบ้าง พลาดพลั้งบ้าง ล้วนแล้วแต่เป็นประสบการณ์ที่ดีให้แก่ชาวราศีพฤษภ แต่ในช่วงครึ่งปีหลังนี้ ให้ลองใช้ประสบการณ์ที่ผ่านมา ช่วยในการติดต่อเจรจาให้เป็นที่ยอมรับมากขึ้น ชาวราศีพฤษภพูดจาด้วยความมั่นคงหนักแน่นมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งได้รับผลตอบรับกลับมาดีมากเท่านั้นนะคะ มาถึงท่านที่เกิดราศีเมถุนค่ะ ราศีเมถุนจะเป็นกองหนุนที่สำคัญ หน้าที่ของชาวราศีเมถุนก็คือ การเป็นแหล่งให้ข้อมูลเพื่อช่วยให้งานเดินหน้าไปได้ด้วยดี เป็นลมใต้ปีก ทำสุดความสามารถ แต่ไม่จำเป็นต้องป่าวประกาศให้ใครรู้ ตั้งใจทำในหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดราศีกรกฎนะคะ ได้เวลาที่ราศีกรกฎจะต้องเป็นฝ่ายแสดงความสามารถออกมาแล้วค่ะ เผยจุดเด่นให้ใครๆได้รับรู้ด้วยตัวเองบ้าง มีของก็ต้องรู้จักโชว์ ให้มันบริหารเสน่ห์เข้าไว้ ทำตัวเองให้น่าสนใจ ใครเห็นใครได้เจอก็มีความสุขนะคะ มาถึงท่านที่เกิดราศีสิงห์ค่ะ ยังคงต้องอดทนกับเรื่องภายในองค์กร เรื่องงาน ให้ลองหันมาให้ความสำคัญกับการจัดการชีวิต นอกเหนือเวลางานบ้างนะคะ เมื่อไหร่ที่ทำอะไรด้วยความสุข ก็จะช่วยเปลี่ยนมุมมองชีวิตที่ต่างออกไปได้ ในช่วงสิ้นปีจะรู้สึกโล่งเหมือนยกภูเขาออกไปจากอก มองโลกในแง่ดี สดใสเข้าไว้แล้วกันค่ะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดราศีกันย์นะคะ จะเป็นช่วงที่ชาวราศีกันย์ควรหันมาใส่ใจกับงานประจำเป็นพิเศษ จะมีสิ่งที่เข้ามาทำให้ชาวราศีกันย์ต้องลังเล ว่าเลือกยังไงจะดีกว่า ไม่ว่าจะเลือกอันไหนก็จะตกอยู่ภาวะครึ่งครึ่งกลางๆอยู่ดี แต่ถึงอย่างนั้นชาวราศีกันย์ก็เลือกที่จะทำทั้งคู่ สิ่งสำคัญก็คือ ขอให้ลงมือทำสักอันให้เป็นรูปเป็นร่าง การลงมือทำจะช่วยกระตุ้นไฟในตัวของชาวราศีกันย์ให้ลุกโชนค่ะ มาถึงท่านที่เกิดราศีตุลนะคะ ให้ลองมองหาคนที่จะมาช่วยทำหน้าที่แทน มี partner มาช่วยกันทำงาน แต่ควรแบ่งหน้าที่กันให้ชัดเจน ระวังอย่าให้แตกคอกันค่ะ มาถึงท่านที่เกิดราศีพิจิกค่ะ ให้ลองเลือกคนที่น่าเชื่อถือในองค์กร หรือในสายงานเดียวกันมาสักคน มาเปิดใจคุยกันไปเลย เริ่มจากการพูดคุยจิปาถะในเรื่องที่สนุกสนุก แชร์ไอเดียดีๆ อย่าเริ่มต้นจากการสนทนาที่ดูจริงจังเป็นทางการเกินไป ชวนคุยเรื่องงานอดิเรกแปลกๆ ให้บทสนทนาดูสนุกสนาน แล้วชาวราศีพิจิกจะได้มิตรภาพกลับมาอย่างแน่นอนนะคะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดราศีธนูค่ะ จะได้โอกาสลงมือทำแล้วนะคะ แต่ก่อนลงมือใดๆก็ตาม อย่าคิดแค่เพียงทำลวกๆให้เสร็จๆไป จงทำออกมาให้ดูเลิศ ดูสง่า และแสดงให้ใครๆเห็นว่าคุณมีความมั่นใจเต็มเปี่ยม ทำให้ดูดี ให้ perfect ทั้งกระบวนการ และผลงานไปเลยค่ะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดราศีมังกรนะคะ จะมีการนำเอาโปรเจกต์ใหม่กับโปรเจกต์เก่าๆมาทำให้เป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งขึ้นมาแทนที่ เป้าหมายและไอเดียของชาวราศีมังกรได้ถูกนำมาส่งต่อให้รุ่นต่อๆไป นำไปใช้ประโยชน์ต่อไป ควรเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เปลี่ยนแนวความคิด เปลี่ยนโลกทัศน์ใหม่บ้างนะคะ มาถึงท่านที่เกิดราศีกุมค่ะ มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงการใช้ชีวิต รวมทั้งการคบค้าสมาคม ได้พบปะรู้จักคนใหม่ๆ ส่งผลให้การใช้ชีวิตของชาวราศีกุม เปลี่ยนไปตามเทรนด์ใหม่ๆ ในช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงนี้ อย่าเพิ่งทำตัวห่างหายไปจากกลุ่มรุ่นพี่นะคะ คงความสัมพันธ์ที่ดีเอาไว้ด้วยค่ะ มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดราศีมีนนะคะ อาจจะต้องพบปะผู้คนในสถานการณ์ที่อ่อนไหวหรือถูกกดดัน หากหลีกเลี่ยงไม่ได้ ก็ขอให้เผชิญหน้าด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้ อย่าให้เกิดความขัดแย้ง หากไม่ได้พบเจอใคร ก็ให้ลองจินตนาการบรรยากาศการพูดคุยไปพลางๆก่อนก็แล้วกันค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงราศีครึ่งปีหลังที่ราศีจะได้เวลาโชว์ของ โชว์ความเด่นในตัวออกมา แล้วท่านจะได้พบเจอสิ่งดีๆนะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามชมกันได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ